สวัสดีค่ะ สวัสดีคลิปที่สองนะคะ ที่ลูกค้าที่แม่ค้าแจ้งบอกว่าเอ่อเก็บงานยังไม่เสร็จให้ลูกค้านะคะ วันนี้มีมีดอยู่ห้าเล่มนะคะ แม่ค้าจะมารีวิวรอบสองของวันที่ยี่สิบหกวันพฤหัสเดือนตุลานะคะ วันนี้แม่ค้ามารีวิวรอบสองนะคะ พอดีเก็บงานเสร็จเอ่อจะมารีวิวสินค้าที่จะส่งให้ลูกค้านะคะ รอบที่สองค่ะ ค่ะ ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ไปประทุมธานีนะคะ มีดพร้อมซองค่ะ นี่ที่รัดเข็มขัดนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มนี้ใบยาว สิบสามนะคะ ลูกค้า ไม้พยูงค่ะ มีดเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ ลูกค้า ซองตัวนี้มีที่รัดเข็มขัดนะคะ ที่รัดเข็มขัดก็จะกดปุ่มเปิดตรงนี้นะคะ ค่ะ ที่รัดเข็มขัดค่ะ ปิด ที่เปิด ค่ะ ซองก็จะเป็นตามขนาดมีดนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามได้นะคะ ชุดนี้ค่ะ ปทุมธานีนะคะ คุณพรเทพ หัวตัดมันก็จะเอาเข้าตรงนี้นะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มต่อไปค่ะ เล่มนี้ก็ไม้พยูงนะคะ เล่มนี้ใบยาวสิบสองค่ะ แต่งลาย เล่มนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ ลูกค้า ใบกว้างสองค่ะ สันหนาอยู่ที่หกค่ะ เล่มนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เล่มต่อไปค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดกทมนะคะ ของคุณโต้งค่ะ เล่มนี้ใบยาวสิบสี่นะคะ ใบยาวสิบสี่ ใบกว้างสอง สันหนาห้านะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษใบยาวสิบสี่นิ้วค่ะ เล่มนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ ลูกค้าให้ทิป หนึ่งพัน บาทค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> เล่มนี้ใบยาวสิบสี่นะคะ ใบกว้างสอง เล่มนี้ไปจังหวัดเพชรเพชรบุรีค่ะ เล่มนี้ก็ใบยาวสิบสี่นะคะลูกค้า ใบยาวสิบสี่ เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ค่ะเล่มนี้ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เล่มนี้สันหนาเจ็ดค่ะ เล่มนี้ เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เพชรบุรีนะคะ เล่มสุดท้ายค่ะ เล่มนี้ก็ใบยาวสิบสี่นะคะลูกค้า เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ใบกว้างสองค่ะ สันหนาหกค่ะเล่มนี้ เล่มนี้แม่ค้ายังไม่เขียนชื่อที่อยู่นะคะ ค่ะ แม่ค้ามารีวิวส่งงานวันนี้รอบสองนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เก็บงานไม่เสร็จค่ะ ก็เลยไม่ได้รีวิวต่อเนื่องนะคะ ก็เลยเอามารีวิววันที่ ยี่สิบหก เป็นคลิปที่สองนะคะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พอดีคลิปแรกแม่ค้า เอ่อ เก็บงานไม่ครบ ก็เลยส่งแพ็คส่งชุดนี้รอบสองที่จะส่งให้ลูกค้าวันนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็ไอขอตัวไปแพ็คมีดส่งให้ลูกค้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามและรับชมคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ